สวัสดีครับ วันนี้คืนสายบินได้มารีวิวงานนะครับผมทดสอบงาน ผลงานคืนสายบินล็อกขั้นเทพนะครับผม กับลำโพงนะครับผม ครับผม ไม่ต้องรีบนะครับผม กับลำโพงนะครับ เต็มข้อเลยครับผม เต็มข้อทั้งสองข้อเลยนะครับ เป็นงานคืนเก่าหลายปีแล้วนะครับผม ก็ยังคุณภาพงานเหมือนเดิมนะครับผม สวยๆนะครับ ทดสอบงานคืนเสียงลำโพง สายบิน สี่จี สี่คูณร้อยนะครับผม ต้องรีบตัวโน้นครับผมลำโพง ขอจบคลิปการรีวิวงานได้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวทำการปล่อยก่อนนะครับผมคืนสู่ธรรมชาติก่อนนะครับ เทสงานลำโพงและเสียงนะครับผมงานระบบล็อก ล็อกเต็มข้อทั้งสองขาเลยนะครับผม อ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพอดีไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยก่อนนะครับ